วันนี้จะเป็นการเจริญภาวนาธรรม ซึ่งควบคุมพระกรรมฐานโดยพระเดชพระคุณพระภาวนาโกศลเถระท่านรองเจ้าอาวาสและพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับกระผมขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน พร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกาในที่แห่งนี้ตั้งใจรับศีลและฝึกเจริญภาวนาโดยพร้อมเพรียงกันครับ ขอทุกท่านตั้งใจกราบพระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวาคาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ขอเชิญทุกท่านตั้งใจรับศีลโดยพร้อมกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านนั่งคุกเข่า เพื่อบูชาพระกรรมฐานพร้อมกัน ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง
ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง
ภควันตังสรณังคโต
ภควันตังสารนังคโต
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเรนะ
ตังภควันตังอภิปูชยามิ
ตังภควันตังอภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ
ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
กำจัดทุกข์ได้จริง
กำจัดทุกข์ได้จริง
ด้วยสการะนี้
ด้วยสักการะนี้
ยะมหังสวาคาตัง
ยะมหังสวากขาตัง
ภควตาธัมมังสรณังคโต
ภควตาธัมมังสารนังคโต
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเรนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามิ
ตังธัมมังอภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ซึ่งพระธรรม
ซึ่งพระธรรม
อันพระผู้มีพระภาคเจ้า
อันพระผู้มีพระภาคเจ้า
ตรัสไว้ดีแล้ว
ตรัสไว้ดีแล้ว
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
ด้วยสการะนี้
ด้วยสักการะนี้
ยะมหังสุปฏิปันนัง
ยะมหังสุปฏิปันนัง
สังฆังสรณังคโต
สังฆังสรณังคโต
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสกาเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามิ
ตังสังฆังอภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี
ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
กำจัดโรคได้จริง
กำจัดโรคได้จริง
ด้วยสการะนี้
ด้วยสักการะนี้
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
ตั้งใจปฏิบัติธรรมเลยนะครับ
เมื่อท่านทั้งหลาย ได้สมาทานศีลเพื่อให้กายวาจาสงบและบริสุทธิ์แล้ว ก็ตั้งใจชำระจิตใจให้สะอาดด้วยการเจริญภาวนาธรรมต่อไป การเจริญภาวนาธรรมนี้แบ่งออกเป็นสองขั้น คือสมถะกับวิปัสสนา หรือที่เรียกว่าสมาธิกับปัญญานั่นเอง สมถะ หรือสมาธิเพื่อทำใจให้หยุดให้นิ่ง เมื่อใจหยุดใจนิ่งนิวรณูปกิเลส อันได้แก่กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉาก็หมดไป ใจก็ใสสะอาดบริสุทธิ์ควรแก่งานวิปัสสนาให้เกิดวิชชาและปัญญารู้แจ้งในสัจธรรม สามารถกำจัดวิชาอันเป็นมูลรากฝ่ายเกิด หรือรากเหง้าแห่งตัณหาอุปาทาน และทุกข์ให้หมดสิ้นไป นี้เป็นทางมรรคผลนิพพานอันเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดของการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา วิธีปฏิบัติ เบื้องต้นก็ต้องวางภารกิจทางกายให้หมดเสียก่อน แล้วก็นั่งขัดสมาธิ เอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาวางอยู่บนมือซ้าย ให้นิ้วชี้ขวาจรดกับหัวแม่มือซ้ายพอดี ตั้งกายให้ตรง สูดลมหายใจยาวๆ แล้วปล่อยกายตามสบาย อย่าเกร็ง เพราะจะทำให้เมื่อยเร็ว เมื่อกายพร้อมแล้วก็ตั้งใจวางภารกิจทางใจเสียทั้งหมดอีกเหมือนกัน โดยตั้งจิตอธิษฐานลงไปที่ศูนย์กลางกายว่า ณ บัดนี้ เราจะตั้งใจเจริญภาวนาธรรมอย่างเต็มที่ เพื่อความหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ตัณหาอุปาทาน และเพื่อมรรคผลนิพพาน จะขอเสียสละเวลาเพียงชั่วครู่นี้ เพื่อปฏิบัติกิจอันมีค่าสูงที่สุดในชีวิต ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นรอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะร้ายแรงเพียงใด เราก็จะไม่สนใจหวั่นไหว หรือยินดียินร้ายใดๆทั้งสิ้น จะยอมเสียสละแม้แต่ชีวิต เพื่อพระธรรมอันวิเศษสุดนี้ทีเดียว เมื่อวางภารกิจทางกาย วาจา และใจได้เรียบร้อยแล้ว ก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อไปที่ศูนย์กลางกายอีก น้อมรำลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณบิดามารดา และบุญบารมีทั้งหลายที่ได้เคยสร้างสมอบรมมา ให้มาช่วยประคับประคองใจให้หยุดให้นิ่ง และเกิดปัญญาได้ดวงตาเห็นธรรม พร้อมด้วยขอให้ช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง สัมภพยันตราย อย่าได้มากล้ำกลายขัดขวางการเจริญ ธรรมภาวนาของเรา เมื่อตั้งใจมั่นคงดีแล้วก็ค่อยๆหลับตาลงเบาๆ และกำหนดบริกรรมนิมิตและบริกรรมภาวนาคู่กัน บริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเป็นดวงแก้วกลมใส เหมือนกับเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีขนแมว โตเท่าแก้วตา คือนึกให้เห็นด้วยใจ หญิงกำหนดขึ้นที่ปากช่องจมูกซ้าย ชายกำหนดที่ปากช่องจมูกขวา ใจของเราที่ยืดไปยืดมา แวบไปแวบมา ให้เข้าไปอยู่เสียที่ในบริกรรมนิมิตที่ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวา ดวงโตเท่าแก้วตา จุดศูนย์กลางข้างในโตเท่าเมล็ดพุทธรักษา ใสสะอาดเหมือนกระจกส่องเงาหน้า แล้วให้บริกรรมภาวนา คือท่องในใจ เพื่อประคอง บริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง 3 ครั้ง พร้อมด้วยตรึกนึกถึงดวงที่ใสใจอยู่ในกลางดวงที่ใสนี่ฐานที่หนึ่ง เมื่อเห็นเครื่องหมายใสสว่างชัดดีพอสมควรแล้วก็ค่อยๆเลื่อนเครื่องหมายนั้นไปหยุดอยู่ที่หัวตาด้านใน นี่ฐานที่สอง หญิงให้เลื่อนไปอยู่ทางหัวตาข้างซ้ายชายข้างขวา และบริกรรมภาวนาประคองนิมิตนั้นไว้ว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสามครั้ง แล้วจึงค่อยๆเลื่อนเครื่องหมายนั้นช้าๆไปหยุดที่กึ่งกลาง กักศีรษะข้างในนี่ฐานที่สามพร้อมด้วยบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังกำกับไว้สามครั้ง ทีนี้จงหลับตาไปข้างหลัง เหมือนคนกำลังชักจะตายอย่างนั้นแหละ ในขณะหลับตาอยู่ ก็ช้อนสายตาขึ้นข้างบน โดยไม่ต้องแหงนหน้าขึ้นตามพอตาค้างแน่นอยู่ความเห็นก็จะกลับไปข้างหลังแล้วก็ให้ความเห็นนั้นกลับเข้าข้างใน พร้อมๆกับค่อยๆเลื่อนเครื่องหมายนั้น ลงไปตรงๆช้าๆไปหยุดอยู่ที่เพดานปากนี่ฐานที่สี่ และบริกรรมภาวนาต่อไปสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง จึงค่อยๆเลื่อนเครื่องหมายสายสว่างนั้นลงไปหยุดอยู่ที่ปากช่องลำคอ เหนือลูกกระเดือก นี่ฐานที่ห้า ตั้งเครื่องหมายไว้นิ่งอยู่ที่ปากช่อง ลำคอนั่นแหละพร้อมด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังแบบเดิมอีก แล้วค่อยๆเลื่อนเครื่องหมายนั้นลงไปตรงๆช้าๆตามเส้นทางลมหายใจเข้าออก เหมือนกับเรากลืนดวงแก้วลงไปในท้องอย่างนั้นแหละ ลงไปหยุดนิ่งอยู่ตรงสุดลมหายใจเข้าออกตรงระดับสะดือพอดีนี่ฐานที่หกและบริกรรมภาวนาประคองเครื่องหมายไว้เรื่อย จนเห็นเป็นดวงกลมใสชัดขึ้น แล้วจึงค่อยๆเลื่อนเครื่องหมายนั้นขยับสูงขึ้นมาตรงๆมาหยุดอยู่ณศูนย์กลางกายเหนือระดับสะดือประมาณ2 นิ้วมือ นี่ฐานที่เจ็ด ทีนี้ที่นี่เป็นที่ตั้งถาวรของใจ คนเรา เวลาจะเกิดจะดับจะหลับจะตื่นดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์สายบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงของไก่จะลอยขึ้นมาที่ศูนย์นี้เพราะฉะนั้นศูนย์นี้จึงสำคัญนักเชียวจะเข้ามรรคผลนิพพานก็ต้องเข้าที่ศูนย์นี้เมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็จงทำใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางนี้ทีเดียวซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนนอกในไม่ไปทางนั้นเข้ากลางของกลางกลางของกลางกลางกลางนิ่งแน่นหนักขึ้น พอถูกส่วนเข้าเท่านั้น เห็นดวงใสแจ่มมันเกิดขึ้นเท่าดวงไข่แดงของไก่อย่างเล็กเท่าดวงดาวในอากาศ อย่างโตเห็นเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เลยทีเดียว ดวงธรรมที่เห็นนี้แหละเป็นหนทางเบื้องต้นไปสู่มรรคผลนิพพาน จึงเรียกว่าดวงปฐมมรรค ทีนี้จะไปได้อย่างไรล่ะ ท่านจะได้ทราบในลำดับต่อไป เมื่อเห็นดวงใสแจ่มเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ เลิกบริกรรมภาวนาได้ ทีนี้รวมใจให้หยุดในหยุดลงไปที่ศูนย์กลางดวงนี้แหละ จะเห็นที่หมายเป็นจุดเล็กใสเท่าปลายเข็มให้วางใจหยุดในหยุดลงไปที่ศูนย์กลางนั้นพอถูกส่วนเข้า ดวงใสเดิมนั้นก็จะว่างหายไป แล้วก็จะเกิดดวงใหม่ขึ้นมาอีก ใสละเอียดหนักยิ่งกว่าเก่า ก็ให้น้อมใจหยุดนิ่งลงไปที่ศูนย์กลางดวงใหม่นั้นอีก ก็จะเห็นดวงใหม่เกิดขึ้นมาอีกดำเนินไปอย่างนี้เรื่อยเชียวนะ กลางของกลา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 งไม่มีถอยหลังกลับ พอละเอียดหนักเข้าก็จะเห็นกายละเอียดใสบริสุทธิ์ผุดลอยขึ้นมาจากศูนย์กลางดวงนั้น เมื่อเห็นกายละเอียดผุดขึ้นมาแล้วก็ให้รวมใจหยุดลงไปที่ศูนย์กลางกายใหม่นั้นอีก ก็จะเห็นดวงธรรมอีกให้ดำเนินไปในแบบเดิมอีกแปลว่าเห็นดวงให้เดินดวงคือเข้ากลางของกลางกลางกลางไปเรื่อยๆ ถ้าเห็นกายก็เดินกาย คือเข้ากลางของกลางกายใหม่นั้นต่อไปอีก ทีนี้ลองพิจารณาดูซิว่า กายแต่ละกายที่เห็นผุดขึ้นมาน่ะกายอะไร ต่อแต่นี้ไปก็หมั่นฝึกหัดอยู่เสมอ เมื่อโอกาสอำนวยและว่างจากภารกิจอื่นแล้ว ทุกอิริยาบถก็ได้คือทั้งในขณะยืนเดินนั่งนอนก็ได้ ทั้งลืมตาอยู่ก็ได้เพื่อให้จิตเป็นเร็วขึ้น และอีกอย่างก็คือเมื่อใจเราถูกฝึกให้หยุดที่ศูนย์กลางกายหนักเข้าก็ไม่ต้องไปเกาะไปยึดไอ้โน่นไอ้นี่ให้เกิดตัณหาอุปาทานและเป็นทุกข์ขึ้นมาอีกเป็นการช่วยลดภพลดชาติให้น้อยลง ก่อนนอนคืนนี้ก็ลงมือปฏิบัติต่อไปเลยคือบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังพร้อมด้วยตรึกนึกถึงดวงที่ใส ใจอยู่ในกลางดวงที่ใสนั่นแหละเรื่อยไปจนกระทั่งหลับไปเลย จิตก็จะ ได้ไม่ไปวุ่นวายกับเรื่องภายนอก แล้วก็จะทำให้นอนหลับสบายเป็นสุขด้วยความสงบ ก่อนที่จะหยุดพักขอให้รวมใจอันได้แต่ความเห็นความจำความคิดและความรู้ให้รวมหยุดเป็นจุดเดียวกันณศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงที่สุดลมหายใจเข้าออกเหนือระดับสะดือ2นิ้วมือ สำหรับผู้ที่ถึงธรรมกายแล้วก็ให้รวมใจของทุกกายให้หยุดไม่หยุดอยู่ณศูนย์กลางกายพระอรหันต์องค์ที่ละเอียดที่สุดแล้วรำลึกนึกถึงบุญบารมีที่ได้เคยสั่งสมอบรมไว้ในอดีต ที่กำลังได้กระทำในปัจจุบันและที่ได้กระทำต่อไปในอนาคตให้มารวมกันเข้าที่ศูนย์กลางกายนั้นผู้ถึงธรรมกายแล้วจะเห็นดวงบุญที่ตั้งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นั้นใสละเอียดขึ้นแล้วให้ตั้งใจอธิษฐานดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมบุญบารมีที่ได้เคยสั่งสมอบรมไว้ในอดีตที่กำลังในทำปัจจุบัน และที่จะได้ทำต่อไปในอนาคตเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้แก่คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์คุณมารดาบิดาญาติพี่น้องผู้มีพระคุณและสัตว์โลก ทั้งหลาย รวมทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนมนุษย์และอมนุษย์อื่นทั้งหลายทุกถิ่นฐานรวมทั้งตัวข้าพระพุทธเจ้าเองด้วย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้รับบุญบารมีที่ข้าพระพุทธเจ้าได้อุทิศนี้ ด้วยกายวาจาใจและขอให้พ้นจากเหตุวิบัติ บาปศักดิ์สิทธิ์ภัยพิบัติภัยสงครามภัยธรรมชาติโรคาพยาธิอวิชชากิเลสตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหาและอุปาทาน เครื่องเศร้าหมองทั้งปวงขอให้บริสุทธิ์ สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะไม่ให้เบียดเบียนท่านผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตัวเอง ด้วยกายวาจาใจขอให้ละชั่วด้วยกายวาจาใจประกอบแต่กรรมดีด้วยกายวาจาใจทำใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ท่านผู้หนึ่งผู้ใดปรารถนาเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอัครสาวกพุทธอุปถากพุทธอุปถากพระอสีติมหาสาวกโรคติสาวกพุทธบิดาพุทธมารดาจักรพรรดิรัตนเจ็ดขอบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงช่วยประคับประคองท่านทั้งหลายเหล่านั้นให้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานฝ่ายสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียว
ตั้งใจรับพรจากพ่อ
สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โสอัตถลัทโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเน อโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ